สวัสดีครับ วันนี้เรามาสาธิตการโหลด Dongle octoplus frp tool นะครับ ผมจะมีลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็password ครับ ดูกันเลยนะครับ เราเปิดขึ้นมา เปิดตัวนี้ขึ้นมาครับก๊อปลิงก์ครับ ก๊อปลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก๊อปลิงก์เปิดที่โคมครับ เปิดที่โคมครับ วางลิงก์นะครับ วางลิงก์ วางลิงก์เสร็จนะครับ Enter ครับ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ ครับไปถึงไว้ไหนนะครับ ที่ไหนก็ได้ครับ แต่ผมสะดวกเดสก์ท็อปครับ โหลดครับ เสร็จครับ เราก็จะได้มาแล้วปุ๊บ เราจะได้มาแล้วปุ๊บ แตกไฟล์ครับ คลิกขวาครับ Extract here ครับ Extract ได้หมดนะครับ ผมจะ Extract ให้มันแตกตรงนี้เลยครับ รหัสครับ ให้ใส่รหัสผม เดี๋ยวผม นี่ครับ รหัสตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมวางไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิป วางครับ โอเคครับ แตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ จะได้ตัวนี้มา คลิกเข้าไป ตัวติดตั้งมาแล้วครับ ตัวติดตั้ง กดโอเคครับ กด next ครับ กด next ครับ ไดซีนะครับ Program Files นะครับ นี่นะครับ กด next ครับ เหมือนลงเหมือนทั่วไปเลย แล้วก็กดเยียดไป ติดตั้งครับ นี่ครับ รอโหลดจนเสร็จนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับตัวนี้ รอครับ รอจนเสร็จนะครับ กดเรียบร้อย finish ครับ ตัวนี้จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ได้มาแล้วครับ octoplus frp tool นะครับ เวอร์ชัน1.93 นะครับ รอนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมมาแล้ว เป็นคลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะสาธิตการใช้ octoplus frp นะครับ โปรแกรมวันนี้คลิปนี้ก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับ